แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนหงแดงล็อกเป้าโอลิเซ่ทายาทบัลลังก์ซาลาห์สื่อดังชี้แอนฟิลด์กุมความได้เปรียบเหนือเรือใบ ว้ายพ่อแม่พี่น้องเป็นตะคืออยู่แล้วครับไมเคิลโอลิเซ่ สะเทือนตลาดการซื้อขายนักเตะล่วงหน้าเลยนะฮะเมื่อหงแดงลิเวอร์พูลเดินเครื่องเต็มกำลังวางไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวฉกาจของไบเยิร์นมิวนิกและทีมชาติอังกฤษเป็นเป้าหมายอันดับที่ 1 ในการสืบทอดตำแหน่งของโมซาลาห์ โดยสถานการณ์ล่าสุดชี้ว่าพวกเขากุมไพ่เหนือกว่าคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ กระแสข่าวดังกล่าวถูกจุดประกายโดยอินดี้ไคลา ผู้สื่อข่าวที่กำลังมาแรงซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับที่ 1 อย่างเดวิดออสติน ระบุชัดว่าปีกจรวดชาวฝรั่งเศสรายนี้มีเงื่อนไขค่าสัญญาที่จะมีผลบังคับใช้ในซัมเมอร์หน้าและที่สำคัญไปกว่านั้นคือ หัวใจของโอลิเซ่เอ็นเอียงมาทางแอนฟิลด์ซึ่งอาจเป็นปัจจัยชี้ขาดในดีลนี้นะฮะ เดิมพันแห่งอนาคต ปฏิบัติการหาทายาท The King of Egypt แม้ภารกิจในตลาดการขายนักเตะรอบนี้ยังไม่สิ้นสุดแต่ดูเหมือนว่าริชาร์ด ฮิวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังเล่นหมากข้ามกระดานไปถึงอนาคต การวางแผนระยะยาวเพื่อหาตัวแทนของคิงโมซึ่งปัจจุบันอายุ 33 ปีและสัญญาที่เหลืออยู่อีกเพียง 2 ปีถือเป็นภารกิจเร่งด่วนที่ไม่อาจมองข้ามได้ วิสัยทัศน์นี้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของสโมสรที่ผ่านมาซึ่งเน้นการลงทุนกับผู้เล่นอายุน้อย ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพเพื่อสร้างแกนหลักแห่งอนาคต การมาของโอลิเซ่จึงไม่ใช่แค่การเสริมทัพแต่คือการส่งสารสัญญาณว่าหงแดงพร้อมแล้วสำหรับยุคใหม่ หลังหมดยุคของซาลาห์ ทำไมแอนฟิลด์คือคำตอบสำหรับโอลิเซ่ บทวิเคราะห์ชี้ว่าลิเวอร์พูลคือเวทีสู้แบบสำหรับไมเคิลโอลิเซ่ด้วยเหตุผลสำคัญที่ว่าโอกาสในการลงสนาม ในขณะที่แมนซิตี้เองก็มีตัวเลือกในตำแหน่งปีกขวาที่แข็งแกร่งอยู่แล้วทั้งฟิลโฟเดนและลายานแชร์กี้ ที่แอนฟิลด์นั้นบัลลังก์ทางขวากำลังจะว่างลงในอีกไม่ช้าการย้ายมาที่นี่จึงหมายถึงการก้าวขึ้นไปเป็นตัวหลักได้ในทันทีซึ่งเป็นสิ่งที่นักเตะระดับโลกทุกคนปรารถนาการกลับมามีอำนาจต่อรองในตลาดนักเตะเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้เล่นระดับท็อปได้อีกครั้งคือเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลยุคใหม่ พวกเขายังคงรักษามาตรฐานผลงานอันน่าทึ่งจากฤดูกาลที่ผ่านมาเอาไว้ได้ซึ่งศึกชิงลายเซ็นว่าที่ทายาทของซาลาห์ครั้งนี้อาจจบลงด้วยชัยชนะของทัพหงแดงอย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ สู้ไปด้วยกันเพื่อมีรับหงแดงเจอความท้าทายหลังทีมถ่ายเลือดใหม่อลิซงเบเกอร์นะครับนายทวันลิเวอร์พูลยอมรับพลพรรคหงแดงกำลังเดินหน้าสู่ความท้าทายครั้งใหญ่แก่การเปลี่ยนแปลงมากมายภายในทีม และเชื่อมั่นว่า บรรดานักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างแน่นอนนะครับ ในฤดูกาลนี้เป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะ โดยมีผู้เล่น ตัวหลักย้ายออกไปหลายคนอาทิลุยดิอาร์ต ดาวินนูเยสและเทนอเล็กซานเดอร์โน และมีแข้งหน้าใหม่ย้ายเข้ามาถึง9คน ขณะเดียวกันนักเตะ ป้ายแดง4คนประกอบไปด้วยมิลาเคอร์เกตวอลเลนเวียต ฮูโกเอเกติเก้และเจมี่ฟิมปง ก็ได้ออกสตาร์ทในเกมเปิดสนามที่ชนะบอร์นมัธ 4-2 โดย3รายหลังเป็นการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกซึ่งเลยทรงก็ยอมรับว่าทีมยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากันนะฮะ เมื่อการซัมเมอร์บราซิลในวัย 32 ปีกล่าวว่าผมคิดว่ามันยาก ไม่มีใครพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เรามีในทีมทุกคนต่างพูดถึงว่าทีมของเราพัฒนาขึ้นมากเพียงใดเมื่อมีผู้เล่นใหม่เข้ามาแต่ไม่มีใครพูดถึงความท้าทายนี้เลย มันเป็นความท้าทายที่ใหญ่จริงๆฤดูกาลที่แล้วนะครับเราต้องเผชิญความท้าทายในการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแต่เรา ก็ต้องเก็บผู้เล่นหน้าเดิมเอาไว้ และต้องรักษารูปแบบการเล่นแบบเดิมเอาไว้ ผู้จัดการทีมฉลาดมากในวิธีการที่เขาทำแบบนั้นและยังนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาใช้ด้วย ทำให้เราเข้าใจได้ง่าย แต่ก็มี ผู้เล่นใหม่เข้ามา และเปลี่ยนแปลงเยอะมากเกมล่าสุดไรอันกาฟิแบกซึ่งเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเราเกิดติดโทษแบนแต่ทุกคนทำงานได้อย่างน่าทึ่ง ผมคิดว่าการที่นักเตะใหม่อย่างเจมี่ฟอลและฮูโก้ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนั้นพวกเขาก็ต้องใช้พละกำลังที่แตกต่างจากเดิมเล็กน้อยความเข้มข้นก็ต่างกันออกไป แต่พวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากเล่นได้อย่างน่าทึ่ง และแน่นอนส่วนหนึ่งมันมาจากความช่วยเหลือจากเรา แต่พวกเขาแสดงเห็นว่าคุณภาพของพวกเขาอยู่ในระดับมาตรฐานของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ในฐานะตัวเต็งแชมป์อย่างล้นหลามไม่เพียงเพราะพวกเขาเป็นแชมป์เก่าเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะจำนวนเงินที่พวกเขาทุ่มลงไปด้วย ปัจจุบันลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายต่อไปคือมาร์คเกฮีกองหลังคริสตัลพาเลซและอเล็กซานเดอร์แจ็คกองหน้าของนิวคาสเซิลซึ่งอาลีซงยังคงเชื่อมั่นว่าแนวทางที่ทีมงานเบื้องหลังกำลังทำอยู่จะประสบความสำเร็จ อาลีซงกล่าวว่ามันจะเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับเราไม่ใช่แค่เพราะระดับของลีกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นระดับคุณภาพสูงที่ย้ายออกจากทีมเราด้วย แต่ผมเชื่อมั่นในทีมของเราผมเชื่อมั่นในนักเตะของเราผมเชื่อมั่นในผู้จัดการทีมของเราผมเชื่อมั่นในแผนการของเราและเราก็มีความสามารถที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่เรารู้ว่าเราต้องเล่นทุกเกมโดยคิดว่านี่คือเกมสุดท้ายและคือเกมสำคัญที่สุด เราทำได้สำเร็จได้เราต้องการชนะเกมโดยการเล่นที่ดีราบรื่น แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องพยายามอย่างหนักเหมือนที่เราทำสุดท้ายอลิซงกล่าวถึงการสูญเสียเพื่อนร่วมทีมอย่างดิโกโจต้าด้วยอีกว่า แน่นอนว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราในเดือนที่แล้วมันไม่ง่ายเลยแต่ผมคิดว่าทุกคนกำลังรับมือสถานการณ์นั้นได้ดีเพราะเราร่วมมือกัน เกมล่าสุดเรากองเชียร์แสดงให้เราได้เห็นถึงแรงสนับสนุนที่พวกเขามีและที่สำคัญที่สุดคือเราร่วมมือกันในเรื่องนี้แต่แน่นอนว่าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับฤดูกาลนี้นั่นคือการต่อสู้เพื่อแชมป์อีกครั้งไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกเท่านั้นแต่รวมถึงรายการอื่นๆด้วยเพราะนี่คือมาตรฐานของสโมสรลิเวอร์พูลอาลีซงกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ วิกิสันคอนสาลิกากอร์ดอนประกาศกร้าว พร้อมสวมบทบาทเพชฌฆาตแทนอิซักท่ามกลางข่าวลือหนาหูลิเวอร์พูลจ้องกระชากตัว พบทางออกใหม่มรสุมสถานการณ์ดวงเดียวเขาเจ้ากำลังเผชิญสถานการณ์สุดระทึกเมื่ออนาคตของดาวยิงตัวเก่งอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัก กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายหลังตกเป็นเป้าหมายเสริมคมเบอร์ต้นๆของหงส์แดง อย่างไรก็ตามครับท่ามกลางความไม่แน่นอนดูเหมือนพวกเขาจะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จากแอนโทนี กอร์ดอน ปีกความเร็วสูงที่ประกาศลั่นพร้อมแล้วที่จะขยับเข้ามายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าพร้อมสังหารประตูแทนที่ บทพิสูจน์ในสนามและคำตอบที่ต้องรอคอย สัญญาณแรกของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเกมล่าสุดนะครับที่นิวคาสเซิลบุกไปยันเสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 เมื่อกอร์ดอนถูกจับไปยืนเป็นหอกตัวเป้าจำเป็นแทนอิซัก ที่ไม่มีชื่อเดินทางไปกับทีมจนเกิดเป็นประเด็นร้อนที่เอ็ดดี้ ฮาวกุนซือใหญ่ต้องใช้เวลาถึง 13 นาทีในการตอบคำถามของสื่อมวลชนเกี่ยวกับมหากาพย์ ของยอดดาวยิงชาวสวีเดนรายนี้โดยยังยืนยันคำเดิมว่าประตูสู่ทีมยังเปิดกว้างสำหรับเขาเสมอ กอร์ดอนลั่นพร้อมชนทุกตำแหน่งเกมดังกล่าวนะครับ แม้จะยังเบิกสกอร์ไม่ได้จากโอกาสยิงถึง7ครั้งแต่กอร์ดอนก็ได้แสดงให้เห็นถึงพิษสงรอบตัวเมื่อเขาใช้ความเร็วกระชากเล็กเลื้อยจนเอริซี่คอนซ่ากองหลังของวิลล่าต้องยอมตัดฟาวล์จนโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ผมชอบนะแต่มันจะต้องใช้เวลาปรับตัวบ้างกอร์ดอนกล่าวอย่างมั่นใจปกติผมเล่นเป็นปีไม่ค่อยได้หันหลังให้ประตูแต่ในจังหวะแบบนี้แอนโทนีเอียงก้าใจมาให้ คือผมที่ผมจะสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้ อนาคตอิซักอยู่ที่ใจไม่ใช่เทียมขณะที่สถานการณ์ของอิซักยังคงคลุมเครือเอ็ดดี้ ฮาวก็ได้พยายามประคองสถานการณ์พร้อมทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้ว่าอนาคตทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะเองมีคนเดียวเท่านั้นที่ควบคุมเรื่องนี้ได้ คำกล่าวของเอ็ดดี้ ฮาวสะท้อนถึงความหนักใจอย่างยิ่งในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะ อย่างไรก็ดีนะครับกอร์ดอนได้ตอกย้ำถึงความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันของทีมเพื่อสยบข่าวลือเชิงลบทั้งหมดสปิริตคือจุดแข็งที่สุดของเราไม่มีอะไรมาทำลายมันได้ ทุกความท้าทายจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและผมคิดว่าทุกคนได้เห็นแล้วในเกมวันนี้นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ความทุ่มเทของแอนโทนี กอร์ดอนจะกลายเป็นคำตอบที่นิวคาสเซิลกำลังมองหาเพื่อก้าวข้ามสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้นะครับ แม้ไกลตัวแต่ใจยังผูกพัน ดาร์วิน นูนเยสส่งใจเชียร์ลิเวอร์พูลจากแดนไกลหลังปิดดีลซบอัลฮิลาล แอนฟิลด์ยังอยู่ในใจเสมอ ดาร์วิน นูนเยสดาวยิงขวัญใจ The Kop นะครับซึ่งเป็นอดีตไปแล้วได้แสดงความรักที่ไม่เคยจางหายต่อลิเวอร์พูลผ่านการเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่องนะครับหลังเกมที่หงส์แดงเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธ 4-2 แม้เจ้าตัวจะเพิ่งย้ายไปค้าแข่งกับอัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียก็ตาม แม้จะเปลี่ยนสีเสื้อไปแล้วแต่หัวใจของดาวยิงชาวอุรุกวัยก็ยังคงโบยบินอยู่เหนือสนามแอนฟิลด์ทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดในเกมสุดมันเมื่อค่ำคืนวันศุกร์นูนเยสก็ไม่รอที่จะร่วมฉลองชัยชนะกับอดีตเพื่อนร่วมทีม ได้แสดงให้เห็นว่าเขายังมีสายใย แห่งมิตรภาพและความผูกพันนั้นไม่เคยถูกตัดขาด ของแสลงปอนมัดความทรงจำที่ยากจะลืมแฟนบอลหงแดงยังย่อมจดจำได้ดีว่าบอร์นมัธคือหนึ่งทีมโปรดของนูนเยสสมัยที่เขายังล่าตะข่ายให้กับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกโดยสถิติสุดโหดนูนเยสซัดไปถึง4ลูกจากการลงเล่นเพียง6นัดซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเทียบเท่ากับเขาที่เคยทำได้ในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแต่ใช้จำนวนนัดน้อยกว่าถึง2เกม ถึงบ่งบอกถึงความเฉียบคมของเขาเมื่อต้องดวลกับคู่แข่งรายนี้ ทุกไลค์ทุกรีโพสต์คือความรักที่ส่งถึง การแสดงออกของนูนเยสบนโลกออนไลน์นั้นชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆเขาเริ่มต้นด้วยการกดไลค์โพสต์ของโมซาลาห์ที่ฉลองประตูด้วยท่าดีใจฉลามอันเป็นเอกลักษณ์ของดิโกโจต้าก่อนจะรีโพสต์ภาพบรรยากาศสุดซึ้งที่สแตน The Kop และเซอร์เดนนี่เดลกลิชแปรอักษรเป็นเกียรติแก่ดิโกโจต้าและอังดราซิวาสองบุคคลสำคัญอันเป็นที่รักที่จากไป นูนเยสยังร่วมส่งหัวใจสีแดงในโพสต์อาลัยของสโมสรพร้อมทั้งมีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์ของอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์ตอกย้ำว่า You will never walk alone ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เพลงแต่คือจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงทุกคนไว้ด้วยกัน การกระทำของนูเยสครั้งนี้พิสูจน์เห็นว่าแม้เส้นทางอาชีพจะพาเข้าไปยังดินแดนใหม่แต่ลิเวอร์พูลยังคงเป็นบ้านและครอบครัวที่อยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป คิดฮอดคือเก่าเด้อ น้องนุ่นเอ้ย ด่วนเผือกร้อนสะเทือนพรีเมียร์ลีกรูนี่เชลเลอร์ลุมสับอิซักพฤติกรรมสุดยี้ชี้ลิเวอร์พูลอาจต้องคิดใหม่ มึงยุ่งหยังกับพวกกูกูสิซื้อกูมีเงินเว้ย ตำนานดาวยิงฟันธงการปฏิเสธลงเล่นเพื่อบีบย้ายทีมคือสัญญาณอันตรายที่สโมสรระดับท็อปต้องผวากับดีลมูลค่ามหาศาลกว่า 6,900 ล้านบาท มหากาพย์การย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์ อิซักกำลังเดินทางมาถึงจุดแตกหักสุดๆเมื่อพฤติกรรมการงอแงเพื่อบีบให้นิวคาสเซิล ยอมปล่อยตัวเขาไปร่วมทัพลิเวอร์พูลกำลังถูกจับตามองอย่างหนักจนสองตำนานดาวยิงอย่างเวนรูนี่และอลันเชียเลอร์ต้องออกมาวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนชี้ว่านี่อาจเป็นข้อกังวลสำคัญที่จะทำให้ดีลยักษ์ต้องล่มลง พฤติกรรมสั่นคลอน จากแกล้งเจ็บสู่การปฏิเสธการลงสนาม สถานการณ์บานปลายหลังจากที่อิซักกองหน้าฟอร์มฮอตในวัย 25 ปีที่ซัดไป 25 ประตูเมื่อวันกันก่อน แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมเมื่อข้อเสนอมูลค่า 110 ล้านปอนด์ราว 5,100 ล้านบาทจากลิเวอร์พูลถูกปฏิเสธเจ้าตัวก็เริ่มปฏิบัติการกดดันสโมสรในทันที อ้างบาดเจ็บเพื่อเลี่ยงการทัวร์ปรีซีซั่น บินไปซ้อมกับทีมเก่าอย่างเรอัลโซเซดัดแบบไม่เกรงใจต้นสังกัดปัจจุบัน จุดแต่หากล่าสุดปฏิเสธที่จะลงเล่นกับกุนซือเอ็ดดี้ฮาวจนไม่มีชื่อในเกมพบกับแอสตันวิลล่า ลูนี่ฟันธง ลูนี่คือผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลต้องการเวนรูนี่กล่าวผ่านรายการ Match of the Day อย่างตรงไปตรงมาว่าพฤติกรรมของอิซักก็คือการทำลายความเชื่อใจในห้องแต่งตัวและเป็นคำถามสำคัญสำหรับทีมที่คิดที่จะทุ่มเงินซื้อมหาศาลเพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีม สำหรับทีมที่ต้องการเซ็นสัญญากับเขาอย่างลิเวอร์พูลพวกเขาต้องมาคิดว่านี่คือผู้เล่นที่เราต้องการหรือเปล่า ที่จะทิ้งเพื่อนร่วมทีมและสโมสรไปแบบนี้การนี้ทีมเป็นโอกาสที่ดีแต่มันก็ต้องทำให้ถูกวิธีและถูกต้องด้วยเวนรูนี่กล่าว รูนี่ยอมรับว่าตนเองก็เคยย้ายออกจากแมนยูแต่ย้ำว่าไม่เคยปฏิเสธที่จะลงซ้อมหรือลงเล่นให้กับสโมสร เชียเลอร์ร่วมผสมโรง กำลังทำผิดวิธีโดยสิ้นเชิงอลันเชียเลอร์ตำนานกองหน้าเบอร์หนึ่งของนิวคาสเซิลก็เสริมทัพว่าการกระทำของอิซักคือการไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมผู้จัดการทีมและแฟนบอลที่ทุ่มเทเพื่อสโมสร มีวิธีที่ถูกและวิธีที่ผิดในการทำเรื่องแบบนี้แต่อิซักกำลังทำผิดวิธีโดยสิ้นเชิง ในขณะที่คนอื่นทุ่มเทอย่างหนักแต่ผู้เล่นอีกคนก็กลับปฏิเสธที่จะลงเล่นทั้งที่ยังมีสัญญาเหลืออีกถึง3 ปี อนาคตบนเส้นด้ายและการเดิมเกมเดิมพันที่กำลังจะมาถึงสถานการณ์นี้ทำให้นิวคาสเซิลต้องมองหาตัวแทนโดยมีข่าวเชื่อมโยงกับลามุนฮอยลุนของแมนยูขณะที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปพวกเขามีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลพอดี คำถามสำคัญคือนิวคาสเซิลจะยอมหักและยอมปล่อยอิซักออกไปก่อนเกมสำคัญนี้หรือไม่ลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงิน150ล้านปอนด์ราว 6,900 ล้านบาทตามที่สาริกาดงต้องการแลกกับนักเตะที่แสดงพฤติกรรมเช่นนี้บทสรุปของมหากาพย์นี้คงจะชัดเจนขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและมันอาจจะจบลงในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดก็เป็นได้ ระดับฟันธงพรีเมียร์ลีกเดือดแค่2ทีมหงแดงปะทะปืนใหญ่ชี้อาวุธเด็ดที่อาจพลิกบัลลังก์แชมป์ เปิดประเด็นร้อนจะมีระดับอดีตดาวเตะและนักวิเคราะห์ฝีปากกล้าออกโรงชี้เป้าศึกชิงบัลลังก์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-26 ว่าจะเป็นการขับเคี่ยวสุดมันระหว่าง2มหาอำนาจอย่างหงแดงลิเวอร์พูลและปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยยกให้การเสริมทัพอันสุดสะเทือนของทีมดังแห่งกรุงลอนดอนคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ท้าชิงแต่มีโอกาสโค่นแชมป์เก่าได้อย่างแท้จริง ปืนใหญ่อาวุธหนักพร้อมเขย่าบัลลังก์ หลังจากจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์เมื่อกันก่อนอาร์เซนอลก็ไม่รอช้าทุ่มทุนมหาศาลในตลาดนักเตะซัมเมอร์เพื่อปิดช่องว่างกับลิเวอร์พูลการคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้และดาวยิงฟอร์มฮอตอย่างวิเตอร์โยคเรสเข้ามาเสริมแกร่งถือว่าเป็นสัญญาณเตือนไปทั่วทั้งลีก และนับชื่อว่าอาร์เซนอลมีโอกาสที่ดีจริงๆการเสริมทัพครั้งนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ท้าชิงเต็มตัว โดยเฉพาะซูบิเมนดี้ที่เชื่อกันว่าเขาจะมีความสำคัญไม่แพ้โยคเรสเพราะเขาคือจิ๊กซอว์ที่เชื่อมเกมในแดนกลางให้สมบูรณ์แบบ ส่วนหงแดงแชมป์เก่า ที่แกร่งยิ่งกว่าเดิมแม้จะเป็นเป้าหมายให้ทุกทีมโค่นแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเขาสถาปนาตัวเองเป็นทีมที่ใช้เงินเสริมทัพมากที่สุดในยุโรปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อตอกย้ำสถานะทีมที่ต้องเอาชนะให้ได้และได้ประเดิมฤดูกาลใหม่อย่างสุดหรูด้วยการถล่มบอร์นมัธ 4-2 ยิ่งไปกว่านั้นเรดแนปยังมองไปถึงขั้นที่ว่าหากลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักและมาร์คเกฮีได้สำเร็จพวกเขาจะยกระดับกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว เรือใบสีฟ้าสะดุดไร้เงาเดอะบอยขณะที่แมนซิตี้อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่เปิดหัวได้น่าประทับใจด้วยการไล่ถล่มวูล์ฟแฮมป์ตัน 4-0 แต่เรดแนปกลับมองว่าการขาดหายไปของเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะอย่างเควินเดอบรอยส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการลุ้นแชมป์ในระยะยาวทำให้สมรภูมินี้เหลือเพียงหงแดงและปืนใหญ่ที่จะขับเคี่ยวกันจนถึงช่วงโค้งสุดท้าย บทสรุปจากเรดแนป ผมยังคงมองว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ทุกทีมต้องเอาชนะให้ได้ไม่ว่าจะได้อิซักมาร่วมทีมหรือไม่แต่ตอนนี้อาร์เซนอลมีโอกาสที่ดีจริงๆพวกเขามีโอกาสอย่างแท้จริงแล้วในซัมเมอร์นี้ แม้ใจจะเชียร์ทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยแต่เรดแนปก็ยอมรับว่าอาร์เซนอลจะเข้ามาเบียดแย่งแชมป์อย่างแน่นอน ศึกครั้งนี้จึงน่าจับตามองอย่างยิ่งนะครับ ปัจจัยเคียซ่าหลังประตูชัยสถานแอนฟิลด์อ้อมกอดเบื้องหลังที่มากความหมาย สัญญาณต่อสู้ต่อในสีเสื้อหงส์แดง วินาทีที่แอนฟิลด์แทบแตก เฟเดริโก เคียซ่าสวมบทฮีโร่ซัดประตูชัยสุดสวยในนาทีที่ 88 พลิกนรกให้กับลิเวอร์พูลเฉือนชนะบอร์นมัธ 3-2 เปิดหัวพรีเมียร์ลีกสุดระทึก แต่ภาพที่ประทับใจยิ่งกว่านั้นก็คือช็อตที่เขาวิ่งตรงไปสวมกอดทีมแพทย์และนักจิตวิทยา สะท้อนเรื่องราวของความทุ่มเทและความเจ็บปวด และการต่อสู้ตลอด 1 ปีเต็มที่ผ่านมานะครับ ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกที่รอคอยหลังจบเกมเคียซ่าปีกชาวอิตาลีได้เปิดใจถึงลูกวอลเล่ปลดล็อกที่แฟนบอลหงแดงรอคอย ผมใช้เวลา 1 ปีเต็มกว่าจะยิงประตูแรกได้ แต่มาช้ายังดีกว่าไม่มา ประตูนี้ไม่เพียงแต่จะดับเสียงวิจารณ์และข่าวลือเรื่องการย้ายทีม แต่ยังเป็นเหมือนคำประกาศกร้าวว่าเขาพร้อมแล้วที่จะสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ เบื้องหลังประตูชัย น้ำตา หยาดเหงื่อ และทีมงานที่ปิดทองหลังพระ ภาพที่แฟนบอลอาจไม่ได้เห็นในสนามคือช่วงเวลาหลังสิ้นเสียงนกหวีดที่เคียซ่าวิ่งตรงเข้าไปสวมกอดดร.อามินพานู แพทย์ประจำทีมและลีชาร์ดลิสัน นักจิตวิทยาของสโมสรอย่างแนบแน่น อ้อมกอดนี้คือคำตอบที่ขอบคุณที่ดังกว่าคำพูดใดๆ เป็นเครื่องยืนยันถึงการทำงานอย่างหนักของทีมงานเบื้องหลังที่ช่วยประคองแข้งในวัย 27 ปีรายนี้ให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ทั้งการปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษที่หนักหน่วง และการเยียวยาบาดแผลทางใจ ปีที่แล้วผมมาถึงในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ เคียซ่ายอมรับกับสกายสปอร์ตถึงปัญหาที่ต้องเผชิญ ผมไม่ได้ซ้อมกับยูเวนตุสเลย และต้องมาเจอกับจังหวะการเล่นที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง การไม่ได้ซ้อมเป็นเดือนส่งผลกระทบกับการเดินทางของผมที่นี่อย่างมหาศาล เรื่องราวของเฟเดริโก เคียซ่าจึงบทพิสูจน์ว่าชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นจากปลายสตั๊ดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ของนักสู้ และการสนับสนุนจากทีมงานเบื้องหลังผู้เป็นดั่งครอบครัว ที่พร้อมจะผลักดันให้พวกเขาก้าวขีดจำกัด และกลับมาพังงาดได้อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในสนามรบแห่งนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ